รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
เฮ้ยไอ้บิ๊ก ขาเองเป็นอะไรวะ ทำไมหมอเขาต้องตัดออกทั้งสองข้างเลยวะเนี่ย
เพราะฉันป่วยเป็นโรคอะไรไม่รู้อะดุ๊ก พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะ
เออ
ขาข้างขวาของฉันก็เป็นสีแดงทั้งขาเลย
เฮ้ย
ฉันก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่ากลัวมันจะลุกลามก็เลยตัดขาฉันทิ้ง
แล้วอีกข้างแล้ววะ
ข้างนี้ก็เป็นเหมือนกันแหละดุ๊ก พอตื่นขึ้นมาข้างเนี้ยเป็นสีม่วงทั้งขา หมอเขาก็เลยตัดทิ้งอีกเหมือนกันล่ะดุ๊ก
แล้วมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย
พอดีฉันนัดหมอไว้อะว่าจะมาฟังผลที่นี่
สวัสดีครับคุณบิ๊ก
ผมจะป่วยเป็นโรคอะไรร้ายแรงไหมครับหมอคือผมไม่มีอะไรให้ตัดแล้วนะครับหมอ
คุณไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรทั้งนั้นแหละครับ แต่สาเหตุที่คุณขาสีแดงบ้างขาสีม่วงบ้างเนี่ยเป็นเพราะว่ากางเกงในของคุณสีตกครับ
แค่กางเกงในสีตกหมอต้องตัดขาของผมทิ้งเลยครับหมอฮะ
อย่างน้อยๆคุณก็ยังมีข่าวดีครับ
ไม่ต้องเลยหมอข่าวดีอะไรอีกเนี่ยตัดขาผมทิ้งแล้วเนี่ย
คือว่าเตียงข้างๆนี่แหละครับเขาสนใจจะซื้อรองเท้าต่อจากคุณครับ
โอ้โหดุ๊กดูดิดูมันซ้ำเติมฉันนี่ดุ๊กนี่แกว่างหรือเปล่าดุ๊ก
ว่าง
อุ้มฉันไปกระทืบมันหน่อยดุ๊กไป
ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเขาเป็นหมอ
หมอบ้าไปนะออกไปเลย
หมอไปเลยครับ
ว่าแต่ ขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ขายครับหมอ เย็นๆเพื่อน
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
เธอเคยรู้ไหม ว่าเรานั้นเคยรักกัน หัวใจ
ทำไมนะ ทำไมไม่เคยมีใครรักหญิงเลย หญิงไม่เข้าใจจริงๆเลยนะเฟือง ว่าทำไม หญิง ถึงสู้บุหลันไม่ได้ บุหลันมันมีดีอะไรกว่าหญิงเหรอ หญิงศักดินาก็สูงกว่ามัน รูปร่างหน้าตาก็ดีกว่ามัน แต่ทำไมบุหลันมันมีลูกได้แล้วหญิงถึงมีลูกไม่ได้
<laughs> ก็เพราะความตอแหลตอหลดแอบตดใต้น้ำของมันสิมาคะ
หมายความว่าไงเฟืองฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ก็หมายความว่า ลีลาลูกเล่นของมันน่ะในระหว่างที่มันอยู่กับท่านชายลูกเล่นมันแพรพราไปหมดเพคะ
ฉันเขาเออเดี๋ยวเฟืองนี่ฉันได้ยินแต่เสียงเนี่ยแล้วเฟืองอยู่ไหนเนี่ยเฟืองออกมาสิ
อยู่นี่มาคะ
นี่ เฟืองฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยอะฮะ
มาคะ
แล้วเธอไปอยู่ทำไมใต้เตียงเนี่ยฮะไปทำอะไร
หาอาหารว่างให้ท่านหญิงอยู่มาคะ
นี่ฉันไม่ได้เป็นผู้ชอบกินแมงสาบนะ
นางนั่นน่ะสิ เห็นมันรูปร่างผอมๆเหมือนทีวีจอแบนแบบนั้นน่ะ แต่มันอยู่กับท่านชายวันไหนแล้วก็ลูกเล่นมันแพรวๆมันมีทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์เสริม
ฮะ
โซ่แส้กุญแจมือ
โอ๊ย
หลังๆนี่นะได้ข่าวว่าเอาเทียนหยดตามร่างด้วย
อ้าวเฮ้ยหญิงทนไม่ได้
อาย โอ้ย จะเหยียบอะไรกันนักหนาเนี่ย
เฟืองเธอเป็นอะไรในวันๆเธอไม่มีอะไรทำไงฮะเธอเที่ยวเอามือไม่ฉันเหยียบเนี่ย
โอ้ยก็เล่นเป็นบ่าวเป็นไพ่มันก็ต้องนั่งข้างล่างมือไม้มันก็ต้องวางตรงนี้มันจะไปวางไว้บนไหนล่ะ
เธอเอาไว้บนหัวเธอได้ไหมอะ
อุ้ยห่างๆหน่อยก็ได้มาขา
หมายความว่าฉันนี่ ไม่ได้เรื่องเลยเหรอเวลาอยู่กับท่านชายอะ
นี่ท่านหญิงท่านหญิงเคยตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างไหมคะ ว่ารูปร่างสารรูปของท่านหญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ฉันเป็นยังไงเหรอเฟือง
ผิวพรรณวรรณะเนี่ยเคยขัดบ้างไหม เขาก็ไปในวังอ่ะเขามีสปาสมัยเนี้ย เคยรู้จักไหมสปา
รู้จักฉันเอาขนมปังไปให้มันกินบ่อยๆ
ไม่ใช่ปลาสวายสปาในที่นี้มีการอบผิวอบหน้าเขาเรียกมาร์กหน้า แว็กขนขนเนี่ยเอาไว้ทำไมถอนออกบ้างสิ
อืม เออฉันเอา
อย่าไปขนมันมากมันเหนื่อยนะบางคะ
คนละขนแล้ว
ผิวเนี่ยเราต้องอาบน้ำแร่นะแช่น้ำนมเข้าใจไหมแล้วลงด้วยกรรมฐานกับขี้เลื่อย
แล้ว นี่ ฉันไม่ได้เป็นขี้เลือนนะ
เราต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวขอดูเท้าท่านหญิงนะมาคะ
เดี๋ยว
นิดหนึ่งอย่า เนี่ยสีสันพอได้แต่ปรับปรุงกลิ่นหน่อย เนี่ยท่านชายเขาเห็นเขาท่านกำลังเกียรติ
ก็ใส่รองเท้าอบทั้งวันเธอหมายถึงว่านางบุหลันเนี่ยเวลาอยู่กับท่านพี่เนี่ย มันเก่งใช่ไหม
ใช่สิมันถึงมีลูกได้ไง
แล้วฉัน ฉันมันแข็งทื่อใช่ไหม
ถูกต้องเหมือนหุ่นยนต์
ก็ได้ งั้นเฟืองฉันจะไปเมืองจีน
ไปทำไม
ฉันจะไปฝึกกายกรรมเปียงยาง อย่างท่านพี่ต้องเจอท่าสะพานโค้งฉัน
โอ้ยคุณหญิงมาคะไอ้นั้นมันก็เยอะเกินไปนึกสิมาคะว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะมีทายาทให้ท่านชายได้ เราอาจจะร่างกายเราอาจจะไม่สมบูรณ์แต่เราทำกิฟต์ได้นะ
ทำกิฟ
เราเสียสักแสนกว่าบาทก็ทำกิฟต์
กิฟติดผมเนี่ยเหรอ
ใช่ เอากิฟต์ติดผมเนี่ยมาหนีบที่มดลูกจะบ้าละ ทำกิฟหมายถึงว่าทำเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ทำให้มีลูก
ฉันก็ทำสารพัดวิธีแล้วนะ มันก็ไม่เห็นจะได้ผลเลยฉันคงหมดหวังแล้วแหละเฟือง
แต่เราก็อย่าไปสนใจเลยเราอย่าเอาตัวของเราเนี่ยไปเกือกโก้กับพวกมันพวกมันนะอีพวกอีบูหลันนะอีพวกคนชั้นต่ำ รู้จักต่ำไหม
รู้จัก
ต่ำนี่อะไร
สองห้าเอียว
อ้าวพูดแล้วมันไฮโลแล้วแต่ที่หม่อมพูดนี่หมายถึงว่าพวกไพร่สถุนสกุลต่ำ อย่างเราเนี่ยอย่างท่านหญิงเนี่ยเปรียบเสมือนชั้นสูง สูงถึงขนาดว่า ดาดฟ้าเลยล่ะ
ฉันดาดฟ้าเหรอ
ใช่
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ตากผ้ากับตั้งเสาอากาศมั้งบ้า เออคือว่าอย่าอย่าไปเกือกกลัวกับมันนะเข้าใจไหม
แล้วหญิงจะทำยังไงหญิงไม่สบายใจเลยนะเฟืองมีแต่เฟืองคนเดียวเท่านั้นนะ
<laughs> ต่อไปนี้ ท่านหญิงของเฟือง จะมีแต่ความสบายใจ ดีใจแล้วก็สุขกาย <laughs>
เฟือง เธอเป็นอะไรอ่ะ
นี่นึกว่าเล่นเรื่องไอ้ผางรอพอทออยู่ นี่เป็นตัวโกงเนี่ย
มันไม่ขนาดมันไม่โกงขนาดนั้น
เหรอคะเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านหญิงวันนี้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวเฟืองจะไปธุระนอนก่อนนะ เดี๋ยวเฟืองจะดูแลให้นอนค่ะ
หญิงก็มีเฟืองแค่คนเดียวที่รักหญิงคนเดียวเท่านั้นน่ะ
เฟืองรับปากว่าพอท่านหญิงตื่นขึ้นมา ท่านหญิงจะไม่ฝันร้ายจะประสบแต่ความโชคดีและความเจริญ มีความสุข
เท้าโผล่เฟือง
เท้าผม
เท้าโผล่โอ้ข้างบนนะเย็นหน้าอกเย็นหน้าอกอะหน้าอกเย็นโอ้ยเย็นเท้าอีกแล้วอะ
โอ้ย ยุ่งเนาะ ใช้เหมือนตอนที่กูอยู่กับเมียกูเลย
เฟืองจ้า
ท่านหญิงหลับให้สบายปะคะ
แต่หญิงขาดเฟืองไม่ได้จริงๆนะ
เอาเถอะนะ
หญิงไม่มีใครรักหญิงเลยนอกจากเฟืองคนเดียวเท่านั้นนะ
หลับให้สบายอย่าคิดมากนะมาคะ
เฟืองอย่าทิ้งหญิงไปนะ
ไปธุระเดี๋ยวมา
เฟือง
จ๋า
หญิงถามคำหนึ่งเฟืองจะไปไหน
จะไปในวังมาคะ
แล้วเฟืองต้องรีบกลับมานะ
จ้านอนนะจ้านอนจ้า
เฟือง เฟืองไปทำธุระเฟืองอย่าไปนานนะ
แป๊บเดียวแล้วก็ไปคนเดียว
ไปคนเดียวแล้วเฟืองไปกับใครไปคนเดียวเลยเหรอ
ไปคนเดียวแล้วกลับมาเนี่ยถ้าหญิงตื่นขึ้นมาแล้วจะสบายใจ
เฟืองรับปากหญิงนะว่าหญิงตื่นขึ้นมาแล้วหญิงจะสบายใจ
จ้า จ้านอนซะอย่าคิดมากนะ
จ้า เฟือง
ตาย บ้าป่ะเนี่ย ไม่หลับไปนอน เฮ้ย ท่านหญิงของเฟือง เฟืองรับรองว่า คืนนี้ท่านหญิงของเฟืองจะไม่ฝันร้าย หลังจากที่ท่านหญิงตื่นขึ้นมาแล้ว ท่านหญิงก็จะประสบ
เคยรู้ไหม
กับความสุข
ว่าเรานั้นเคยรักกัน
เพราะเฟืองเนี่ย จะไปจัดการกับมันเอง
หัวใจฉัน มันช้ำเมื่อเธอเปลี่ยนไป
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ทำไมป่านนี้มันยังไม่มากันอีกเนี่ย
ปล่อยฉันนะไอ้แคล้วไอ้ยอดแกจับฉันมาทำไมเนี่ย
จับแกมาให้ฉันไง
เฟืองเฟืองจับฉันมาทำไมฉันไปทำอะไรให้เฟืองหรือฮะฉันไม่เข้าใจ เฟือง
ให้ฉันเกลียดแกเฉพาะหน้าก็พอแล้วอย่าให้เกลียดเสียงแกด้วยเลย เพราะแก ทำให้ท่านหญิงฉันไม่มีความสุขจับ
แกทำให้ตาหญิงไม่มีความสุขแกต้องตาย
อ้าอ้าอ้า อ้าไอ้บ้า นี่เล่นไปหรือเปล่าเนี่ย
เอาทำไมอะ
ให้จับไง
ก็จับแล้วเนี่ยเนี่ยได้จับไปแน่นเลยเนี่ย
ไม่ได้มาจับฉันจับไอ้นางบูหลานนนจับมัน
จับ จับใคร
จับมัน
อ๋อจับมันเออ
เออ
เอ๊ะ มันเป็นใครครับ
ก็มันเนี่ยมันเนี่ยนางบูหลันเนี่ย
มันเนี่ยนะ
จับมัน
อ๋อ
อย่าทำฉันเลยเฟือง เฟืองฉันไม่ได้ทำฟันแกหรอนะเฟือง
แกอย่ามาปากดีนางบุหลันเพราะแกนี่แหละ ทำให้ท่านหญิงฉันไม่มีความสุข
ไม่นะฉันไม่ทำอะไรให้เฟืองฉันไม่ได้ทำเลยฉันไม่ได้ทำ
เตรียมตัวเจ็บตัวได้แล้วแกฮะ
อย่าเข้ามาเฟืองอย่าเข้ามาเฟืองอย่าทำฉัน
แกจะเป็นคน
อย่าเข้ามาเฟืองอย่าเข้ามา เฟืองอย่าเข้ามา เฟืองอย่าเข้ามา
อีบ้า เล่นไปมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แกสองคนก็มั่ว จับขามันสิ
เอาจับทำไมอะ
เอ้าก็ไม่จับขามันมาถีบฉันเห็นไหมเนี่ย
เอาอ๋อ
ถ้าเกิดลูกฉันแท้งมาว่าไงอะ
ในเรื่องไม่ได้ท้อง
จับขามัน
อ๋อ
เฟืองเฟืองอย่าเฟือง
จับได้แล้ว
เฟืองอย่าทำฉัน
ทีนี้แหละเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมพอจับขาปั๊บพอเราฉันเข้าไปปั๊บมันก็ตบฉันใช่ไหม
นี่อย่ารู้มากสิมุกนี้คนในถ้ำยังไม่เคยดู
ในถ้ำ
เออ
โอ้ยก็ไม่มีทีวีเนาะ
เล่นก่อนที่อย่ารู้มาก
โอเคจับไว้แน่นๆฉันจะสั่งสอนแก
ฉันกลัวแล้วเฟือง เฟืองอย่าเข้ามาอย่าอย่า
อ้าอ้าอ้า
เตะทำไมเนี่ย
อาจจะไม่เตะได้ยังไงล่ะยังบอกแล้วไงมาจับขาปั๊บมือข้างบนมันก็ตบหน้าฉันแล้วสิ
แล้วจะให้จับยังไงอะ
จับทั้งขาทั้งแขนไง
อ๋อ
เฟืองฉันไม่ทำอะไรให้เฟืองเฟืองอย่าเข้ามานะฉันกลัวแล้วเฟืองอย่าเข้า
อ้า โอ้โห จับมันยังไงเนี่ย
จะเอายังไงเนี่ยขาก็จับแล้วมือก็จับแล้วเนี่ย
สองคนแกไม่เท่าไหร่แกนี่เล่นผิดหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
แกเป็นนางเอกแกต้องถูกกระทำสิแล้วแกมาทำฉันอย่างนี้แล้วฉันจะทำอะไรแกได้ล่ะ
แกจะมาอะไรฉันได้นะ
จับมัน
เฟือง
รำคาญเสียงอีนี่เหลือเกิน จับมันให้แน่นๆฉันจะสั่งสอนแก ในฐานะที่แกเนี่ย ทำให้นายหญิงของฉันเจ็บปวดและก็เสียใจ แกตายแน่
เฟืองอะไรอะไร อะไร
เอาเอา
โอ๊ย
นี่อะไรนี่อะไร
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยมันเหี่ยวไปแล้ว
ฮะ
นี่
โอ๊ย
จะอ่านี่ไงนี่ไงตลกรู้มากเล่นเสียงเหยียบเท้าใช่ไหม
ไม่ได้เหยียบเท้า
อะไรมุกอะไร
ไม่มีมุก
อ้าว
ได้เวลาแล้วโอ๊ย
อะไรอะ
ได้เวลาวางไข่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ที่ไหนแล้ว
คนไม่ใช่ปลาช่อน
ฉันปวดท้อง
เฮ้ย
ลูกฉันจะคลอดแล้ว
ฮะ ลูกจะคลอด ลูกแกยังไม่ทันโตท้องแล้วเหรอ
โอ้ย หมายถึงเขาจะคลอดลูกไม่ใช่ลูกที่คลอดออกมาท้องแล้วคลอด
อ๋อ
ก็มันพูดไม่เคลียร์
งงอะไรบัดแกอะไรไม่เคลียร์
อ๋อจะออก
เฮ้ย
จะออกอ๋ออุ๊ยออกแล้ว
ฮะ อ๋อลูกออก
ตด
เฮ้ย ไอ้ยอดไอ้แก้ว จับมันไป
จะไปไหนอะ
พามันไปที่เรือนริมน้ำเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้าไปทำคลอดมันเอง
อย่าเข้าไปเหรอ
เออ
อย่าเข้าไปเข้าไปไม่ได้นะ
ทำไม
อุ้ยอย่าเข้าไปแกเข้าไปไม่ได้แกตัวใหญ่
เข้าไปทำคลอด
ในห้อง
เออ
อ๋อ
พาไปเข้าไป
เจ็บ เจ็บครับอ่ะไอ้ อ่ะไอ้
เสร็จฉันแน่นางมูหลัน
อ๋อ โอ้ย
เอาละทีนี้แกจะ เฮ้ย
ไหนอะ
แกเป็นผู้ชายเข้าไปทำไมเขาจะทำคลอดกัน
เอ้า
ออกไปนอก
นี่ป้า ยังไงอ่ะฉันก็อยากจะรู้ว่าเออผู้หญิงเขาคลอดลูกเหรอ
เดี๋ยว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 มาเบียดกันทำไมซอกเนี่ย
เอ้าก็มุมมุมกล้องไง
กล้องนะรูนู้นก็ได้ไปโผล่รูนู้นก็ได้
เอาแล้วกล้องเขาจับเห็นเหรอ
เขาเห็นหมดแหละอู้ไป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 ไม่ต้องมาเบียดกันขนาดนี้
อ๋อเอาเข้าไปดู
เอาไปทำไม รูนู้นสิ
อ๋อ
รูเล็กนู้นเออ ตลกมีตลกหนึ่งมันก็มีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
อ๋อตามมุมกล้องเนาะเออป้าพวกฉันเข้าไปดูไม่ได้เหรอ
เออ ไม่ได้ออกไปให้หมดเข้าใจไหม
ทั้งหมดเลย
เออออกไปให้หมด ว้าว้าว้า
อะ
อะไรป้า
ไอ้ยอดไอ้แก้ว
อะไรป้า
นางบุหลันมันหนีไปแล้วเว้ย
เฮ้ยแกเจอนางบุหลันไหม
เฮ้ยเขาไม่เห็นหรอกเฮ้ยเอาเฮ้ยเอ็งเห็นนางบุหลันไหม
เห็น
มันอยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ้าว
ว้าย
ป้า
มาเลยจับมันเข้ามา
มันอยู่นี่
จับมันเข้ามาเฮ้ยอะไรกันวะ
ไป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 
เออ
ก็บอกออกไปให้หมด
เข้าไปจับมันเข้าไป
เออเอาไปเอาเฮ้ย ไอ้แค้ว เอ็งเป็นผู้ชายอยู่ทำไมผู้ชายนะออกมาให้หมด เออ เอาป้า
ฮะ
แล้วป้าออกมาทำไมอะ
อ้าวแกว่าไงอะ
ฉันบอกว่าพวกผู้ชายออกมาให้หมด
ฉันนี่แหละผู้ชาย
ในเรื่องป้าเป็นผู้หญิงก็ไป
ไปเร็วๆป้า
เออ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  เฮ้ยเฮ้ยหยิบอุปกรณ์ให้หน่อยเร็ว อันล่างอันล่างสุดเลยแบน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 เออเอามาคู่เลยคู่เลยเอามาคู่เลยดีมากดีมากเดี๋ยวฉันจัดการทำคลอดมันก่อน
เป็นไงป้า
ร่างกายมันไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ขาดอากาศหายใจขอเครื่องออกซิเจนให้ให้หน่อยเร็วๆ
ออกซิเจน
เครื่องออกซิเจน
เย็น
ไม่มีป้า
ไม่มีนะป้าออกซิเจนน่ะ
จะไปหากันที่ไหนนี่ไงที่สูบลมจักรยานเนี่ยเออ
นี่เหรอออกซิเจน
นี่แหละเครื่องช่วยออกซิเจนเดี๋ยวเข้าเรียกโอ๊ะ
เป็นไงป้า
กางเกงในมันข้ายังถอดไม่ออกเลยเว้ย
อ้าว
ขอเลื่อยหน่อยเลื่อยเลื่อยเลื่อย
โอ้โห
เลื่อยมีเลื่อยไหม
เละนี่นี่นี่ป้า
เออ เลื่อยเลื่อยมาเลียงเลียง
โอ้ยจะมาอารมณ์ดีไปรีบทำเขา
คลอดยังป้า
เออยังยังหินปูนเยอะมากเลย
อ้าว
มีพลั่วบ้างไหมพลั่วพลั่วพลั่ว
ผู้อันนั้นไงนั่นไง
นี่
อ่า เอาไว้แซะแซะแซะ
เป็นไงเรียบร้อยไหม
สิวมีไหมสิว
สิ
สิสิวไม่มีมีแต่สวาน
สิวไม่มี
เออนี่แหละสวัสดิ์เอานี่ไปด้วยเลยว่ะทีเดียวให้จบไปเลย
กล่องนี้ด้วยป้า
เออ
เฮ้ย นั่นป้าเขาจะทำคลอดหรือเขาจะสร้างบ้านวะนะ
ฉันคาดว่าน่าจะสร้างบ้านให้เด็กที่คลอด เฮ้ยเฮ้ยคลอดแล้ว
ลูกคลอดแล้ว โอ้ป้านี่เก่งนะทำคลอดได้ด้วย เออป้าแล้วหม่อมล่ะ
หม่อมของแกเหรอ มีชู้ไปแล้ว
หนีตามชู้
ถูกต้อง
เอ้าแล้วใครเป็นชู้กับหม่อมล่ะ
เอ้าก็แกไงไอ้ยอดเป็นชู้กับมอม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งพูดดีๆนะเว้ยข้าไม่เกี่ยวข้าไม่รู้เรื่องนะเว้ย
อะไร แกจะไม่รู้เรื่องได้ไงที่ป้าจ้างแกมาน่ะก็เพราะต้องการให้แกมันเป็นชู้กับมอมแล้วก็พามอมอ่ะหนีออกไปซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าจ้างมาอย่างเงี้ยป้าป้าฉันไม่ทำได้ยังไงฉันก็ไม่ทำ
ถ้าแกไม่ทำแกก็ตาย
แต่
เอาไป
อะไรอะป้า